คือจริงๆอ่ะเน็ตไม่ค่อยอยากทำคลิปแต่งหน้านะเอาจริงๆเพราะว่าตัวเองก็แบบไม่ได้มีความรู้เรื่องแต่งหน้าอะไรเท่าไหร่เขินเหมือนกันนะเนี่ยมานั่งทำคลิปอะไรแบบเนี้ย ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้เปิดคลิปมาแบบหน้าสดอีกแล้ว วันนี้นะคะเน็ตก็อยู่บ้าน ช่วงนี้เน็ตอยู่บ้านแบบอยู่บ้านมาหลายวันแล้วนะ เพราะว่าเน็ตไม่ค่อยกล้าออกไปไหนเลยอะช่วงเนี้ย เพราะสถานการณ์โควิดมันค่อนข้างแบบ รุนแรงใช่ไหมช่วงนี้ก็เลยแบบว่าอยู่บ้านดีกว่าปลอดภัยที่สุดเน็ตก็เลยมาทำคลิปนะคะ วันนี้เป็นคลิปแต่งหน้าอยู่บ้าน เอาจริงๆเน็ตอยู่บ้านนี่ก็คือแบบหน้าสดแบบนี้นะคะ ไม่ได้แต่งไม่ได้ทำอะไรเลย วันนี้ก็เลยจะทำคลิปแต่งหน้าเบาๆเดินห้างแถวบ้านเล็กน้อยนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เน็ตก็จะมาทำให้ดูนะคะว่าขั้นตอนของเน็ตมีอะไรบ้าง หน้านะคะ อันนี้คือเน็ตลงครีมแล้วนะคะ สิ่งแรกเน็ตจะทำก็คือ เน็ตจะปัดขนตานะคะ นี่เน็ตไปต่อขนตามา เน็ตก็จะปัด ให้มันเป็นทรงก่อน คือจริงๆอ่ะเน็ตไม่ค่อยอยากทำคลิปแต่งหน้านะ เอาจริงๆ เพราะว่า ตัวเองก็แบบไม่ได้มีความรู้เรื่องแต่งหน้าอะไรเท่าไหร่ แต่ว่าวันนี้ก็จะมาแชร์แบบ ลุคที่เน็ตทำอยู่บ้านง่ายๆนะคะ เผื่อทุกคนอยากลองทำตามดู ขั้นแรกนะคะ เน็ตก็จะทาคอนซีลเลอร์ จริงๆคอนซีลเลอร์เน็ตไม่ได้ใช้นะคะ แต่ว่าอันนี้เน็ตเพิ่งไปลองซื้อมาของเซเว่นนะคะ ก็คือ ยูสตาร์ อันนี้ไปเดินเซเว่นเจอก็เลยลองซื้อมาเล่นๆ ก็จะทาแต้มไปตรงที่มันมีแบบ เนี่ย เน็ตจะมีรอยด่างดำเยอะนะ จุดด่างดำ มีเยอะเลยอะ่ะ ก็ทา คืออันเนี้ยหัวเขาจะเป็นแบบฟองน้ำนะคะ ก็ดีหน่อยแล้วเน็ตว่ามันแบบใช้ง่ายดี ราคาประมาณ100กว่าบาทนะคะที่เซเว่น เน็ตก็ใช้มือ แต้มไปเลย เขินเหมือนกันนะเนี่ยมานั่งทำคลิปอะไรแบบเนี้ย <laughs> เพราะว่าจริงๆตัวเองก็ไม่ได้เป็นคนที่แต่งหน้าเป็น โอเค อันดับต่อไปนะคะเน็ตก็จะลงแป้งฝุ่นค่ะ แป้งฝุ่นที่เน็ตใช้ก็คือของบีชูนะคะ ตัวนี้ เนื้อแป้งเขาเนี่ยจะออกแบบ สีชมพูนะคะ เน็ตก็เทใส่ฝา ถ้าไม่ได้ไปไหนอ่ะ หรือไปแบบใกล้ๆแถวบ้าน ส่วนใหญ่เนี่ยก็ใช้เป็นแบบแป้งฝุ่นลงที่หน้าเบาๆให้มันไม่มันนะคะ เนื้อแป้งเขาเนี่ยจะสีชมพู ไม่ชอบใช้แป้งฝุ่นเวลาแบบอยู่บ้าน ไม่ได้ไปไหน ก็จะทาให้ทั่วหน้าเลย รอยสิวเยอะมากเลยอะตรงเนี้ย แต่เนยไม่ได้ทาคอนซีลเลอร์นะคะ เนยจะทาเป็นแบบบางจุดเพราะว่า ไม่อยากทำอะไรเยอะ อยากทำอะไรแบบง่ายๆ เสร็จแล้วนะคะ เนยก็จะเขียนคิ้วนะคะ ดินสอเนยใช้ของ ODBO อันนี้คือน่าจะซื้อมาตอนไปเดิน Eve and Boy เนี่ย เหลือแค่นี้แล้ว ดินสอที่เนยใช้คือเบอร์ 3 นะคะ ODBO คือใช้ไปเยอะมากเหลือแค่นี้ จริงๆซื้อมาหลายแท่งนะ แต่ว่าไปไหนหมดแล้วไม่รู้ว่าเหลือแท่งเดียวเองอะ คิ้วเป็นอะไรที่แบบว่าขี้เกียจเขียนสุดๆ ขี้เกียจทำเพราะว่า ไม่ถนัดเลย จะมีปัญหากับการเขียนคิ้วตลอด แบบใช้เวลานานมากกับการเขียนคิ้ว เนยจะเหลือตรงหัวคิ้วไว้นิดนึงนะคะ แล้วก็ใช้ที่ปัดขนคิ้วปัด จะเขียนแค่แบบตรง กลางๆนะคะ ไปตรงหาง แล้วก็เหลือตรงหัวไว้ ก็ อันนี้ก็จะมาแบบ เติมๆนะคะ เสร็จแล้วนะคะ คิ้วยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ เราก็จะเติมหัวคิ้วด้วย 4U2 นะคะ เนี่ยจะชอบใช้สีนี้ น้ำตาลอันนี้นะคะ มันจะเข้ากับดินสอเขียนคิ้วหน่อย เนี่ยก็จะเติมตรงหัวต่อ เราไปเดินแถวบ้านก็ไม่เป็นไร ไม่ต้องเป๊ะอะไรมากก็ได้ นี่คือเน็ตใกล้เสร็จแล้วนะเนี่ย เอาจริงๆ มีแค่นี้เลย อันต่อไปนะคะ เน็ตจะ ใช้ blush on จริงๆแล้วถ้าเอาจริงๆเลยเนี่ย เน็ตลงแค่แป้งเขียนคิ้ว ทาลิป แล้วก็ออกจากบ้านเลย แต่ว่าบางทีนะคะ เน็ตก็อยากให้แก้มแบบมีความชมพูนิดนึง เน็ตก็จะเติม blush on นิดนึงนะคะ อันนี้เน็ตใช้เป็นของ The Sam นะคะ อันนี้ ก็คือดีมาก ดีงามและ love มาก สีนี้คือสวยสุดๆ คือจริงๆแล้ว The Sam เนี่ยสวย เขาสวยแบบหลายสีมากนะคะ ไม่ใช่แค่สีนี้ คือเขามีหลายสีที่สวย แล้วก็แบบ ดูเกาหลีมาก อันนี้คือเบอร์ CR02 นะคะ อันนี้ จำราคาไม่ได้แล้ว อันนี้เนี่ยไปซื้อมาที่เกาหลี คือสวยชอบมาก นี่ก็ลง แต่ว่าลงอ่อนๆนะคะ ไม่ได้ลงเยอะ ก็ลงประมาณนี้ แล้วก็ลงตรงแบบตรงนี้ ตรงจมูกนิดนึง รู้สึกตัวเองลงเยอะไปละ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้าย จริงๆก็ไม่มีอะไรมาก นี่ก็แบบว่าแต่งแค่นี้ถ้าอยู่บ้านนะคะ เดินแถวบ้าน อันสุดท้ายนะคะ นี่ก็จะลงลิปนะคะ เป็นของ Dior นะคะ คืออันเนี้ยดีมาก ชอบมาก เน็ตใช้แล้วเนี่ยรู้สึกว่าริมฝีปากเราอะให้ความแบบชุ่มฉ่ำอะดูเป็นธรรมชาติ แล้วก็สีเขาก็คือแบบว่าน่ารักด้วย ดีด้วย อันนี้เป็นเบอร์ 012 นะคะ สีน่ารักมาก ทาแล้วก็เป็นธรรมชาติ ปากก็ไม่แห้งเลย เนี่ย ทุกคน เห็นไหม ดู แค่ทาก็สวยแล้วอะ ดูปากล่างกับปากบน ดูมีความธรรมชาติแล้วก็เงาเงา ชอบมากแล้วก็เลิฟสุดๆ เสร็จแล้วค่ะ เนก็มีแค่นี้เลยแต่งหน้าไปเดินห้างแถวบ้านง่ายๆนะคะ ก็ไม่ได้ทำอะไรมาก ส่วนผมเนี่ยก็ปล่อย ถ้าไม่ปล่อยก็คือแบบใช้ที่หนีบผมนะคะ แบบรวบแล้วก็แบบว่าก้าวขึ้นแล้วก็แบบหนีบไปแบบบ้านๆอย่างนั้นเลย มาทำคลิปเล็กๆน้อยๆนะคะ ให้ดูก็เดี๋ยวคราวหน้าเนี่ยก็จะพยายามมาอัดคลิปลงอีกนะคะ ช่วงนี้ก็น่าจะพอมีเวลามาอัดบ้างแล้ว ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ไปแล้ว